ย้ายจุดตกครับ แล้วก็ทอยสุดสาย เล่นแบบนี้เลยเหรอ มีไซส์ครับมีไซส์มีไซส์ มีไซส์อยู่มีไซส์อยู่ เดี๋ยวซี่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  มีไซส์อยู่ปากบนด้วยปากบนด้วย ครับเสร็จโจรเสร็จโจรไปแล้วหนึ่ง เห็นไหม หลอกล่อมันจนได้ ปลาเล็กกวนครับทอยจุดใกล้ๆแล้วก็ทอยยืดออกครับทีนี้ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวลงนะเดี๋ยวปลาอยู่เดี๋ยวปลาอยู่ ตัวแรกตัวแรก เทคนิคนะครับตัวนี้เนี่ย ทีแรกเลย ช่วงเช้า ผมก็จะทอยแบบ1 2ทอยกระจายเพราะปลาเล็กมันเข้าใช่ไหมทอยกระจาย เสร็จปั๊บก็นั่งกินข้าว อ่อยก็อ่อยนี่เสร็จแล้วกินข้าวเสร็จปุ๊บ พอรอบสองเนี่ย จากที่ทอยสมมติว่าทอยจุดนี้ทอยไม่สุด ผมขยับทอยลงไปก็คืออารมณ์ประมาณแบบว่าเหมือนให้ปลาเล็กรวมกลุ่มอยู่ใกล้ๆแล้วทอยยืดออกไป ก็โดนสองครับตัวแรกนี่คือกำลังก้มโทรศัพท์ขึ้นมาก็สับก็น่าจะโดนตัวครับแต่เมื่อกี้คืออาการก็กินก็ปล่อยให้เล่นเล่นก็สับก็เป็นตัว ก็คือ อารมณ์ประมาณว่าปลาเล็กรวมก็เอาปลาเล็กมาอยู่ในกลุ่มของมันก่อนมันก็จะเกาะตอมเหยื่อไว้ใกล้ๆครับ ในความคิดเรานะเราคิดว่ามันจะตอมเหยื่อใกล้ๆผมก็เลยยืดระยะหา แค่นั้นครับ ก็ลองดูครับก็ ฟลุกอะนะได้ตัวอยู่